สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง การยกระดับจิตใจ การจะยกระดับจิตใจของเราได้นั้นเราต้องปลุกจิตวิญญาณของเราให้ตื่นรู้ก่อนเมื่อตื่นรู้แล้วมันก็จะไม่อยากทำความชั่ว เมื่อตื่นรู้แล้วก็จะแยกแยะออกอะไรดีอะไรชั่วถึงแม้จะยังไม่อยากทำความดีไม่มีกำลังใจอยากทำความดีแต่กำลังใจก็จะมีในการที่จะหยุดยั้งไม่กระทำความชั่วทุกชนิดทุกรูปแบบ นะครับโดยมีศีล เป็นตัวบังคับ พอจิตละเอียดมีความเข้าใจมากขึ้นก็จะมีธรรมเข้ามาก็คือพรหมวิหารสี่ความรักความเมตตาความสงสารความยินดีในความได้ดีของผู้อื่นนะครับการไม่ทับถมบุคคลอื่นเมื่อเวลาเขาตกทุกข์ได้ยากหากช่วยได้ก็จะช่วยนี่กำลังใจของคนที่มีความละเอียดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ทำข้ออื่นๆอีกมากมายบารมีทั้ง10อย่าง กรรมบท10นะผมจะพูดหัวข้อรวมๆไปเลยแล้วท่านที่มีความสนใจในการปฏิบัติท่านก็จะไปค้นคว้าเมื่อค้นคว้าแล้วมีความสงสัยในข้อใดก็เข้ามาสอบถามกันได้เราจะคุยสอบถามกันในแนวของนักปฏิบัติจิตจริงๆไม่ใช่สอบถามกันในแนวหลักวิชาการนะครับมันเสียเวลานะครับเพราะว่าทุกท่านที่เข้ามาชมเนี่ย กำลังใจของท่านนั้น มันมากเกินเลยที่จะต้องไปเรียนรู้เบื้องต้นแบบเปรียบเทียบแบบเด็กอนุบาล หลายๆท่านนั้นมีกำลังใจสูงถึงขั้นในการที่ฝึกใจจนมาถึงขั้นละเอียดได้แล้วการฝึกใจมาจนถึงขั้นละเอียดเนี่ยถูกต้องถ้าถูกหลักที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเมื่อจิตเราไม่ฟุ้งซ่านมีความละเอียดเนี่ยจิตของเรา มันจะมีกำลังสมาธิไปใช้ปัญญาพิจารณาในการลดกิเลส นะครับในการลดกิเลสเข้าใจความเป็นจริงของโลกตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเอาไว้ เมื่อมีความเข้าใจนะครับจิตมันก็ จะยอมปฏิบัติไปเรื่อยๆจนมันสูงขึ้น หมายถึงกำลังใจนะครับมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆพอกำลังใจมันสูงขึ้นเรื่อยๆมันก็จะปฏิบัติจิตไปเรื่อยๆเช่นกัน นะสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาเนี่ยเป็นแม่บท นะฮะเป็นบาทแรกและเป็นบาทสำคัญที่จะทิ้งไม่ได้จนวันตายจะต้องปฏิบัติ นะครับนักปฏิบัตินะครับท่านจะฝึกสายความรู้พิเศษสายไหนก็ศิลป์ไหนก็แล้วแต่นะท่านก็ต้องฝึก สมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนามาด้วยกันอยู่แล้ว ในการที่จะขัดเกลาลดกิเลสถอยออกจากกิเลส นะเสร็จแล้วก็มาเพิ่มการฝึกในคุณสมบัติพิเศษเพื่อเอาคุณสมบัติพิเศษโดยการฝึกตามแบบแนววิธีปฏิบัติในตำราที่องค์พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสวางเอาไว้เนี่ยทำให้มันถูกกันแล้วกันทำให้มันถึงนะครับนั่นคือ ความรู้คุณสมบัติพิเศษที่เราจะนำไปเป็นเครื่องมือนะครับนำมาเป็นเครื่องมือปัจจัยในการช่วยให้เราได้เข้าถึง ธรรมะชั้นสูงได้ง่ายขึ้นอีก นะครับคือผู้ที่ได้แล้วเนี่ยจะมีความเข้าใจนะครับในเรื่องญาณ8เนี่ยจะมีความเข้าใจว่าจะนำไปใช้อะไรในทางตัดกิเลสช่วยลดกิเลสนี่คือผู้มีปัญญาผู้ที่ได้ญาณแล้วแต่ผู้ที่ยังไม่ได้ญาณเนี่ยจะไม่มีวันเข้าใจหรอกว่าญาณทั้ง8เนี่ย นำไปใช้ประโยชน์อะไรจะมองเป็นปฏิปักษ์มองเป็นอริกับตัวเองเนื่องจากว่าตัวเองนั้นเอากิเลส ออกมาวัดนี่ผมกำลังพูดถึงสภาวะความเป็นจริงของจิตคนนะครับ สภาวะความเป็นจริงของจิตคนผมเปรียบเสมือนกับเราหัดใช้คอมพิวเตอร์หรือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆเนี่ยโดยที่เราไม่มีความรู้ความชำนาญยังไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่มาใช้มันก็จะติดจะขัดนะครับและเกิดความโมโหโทโสในเครื่องมืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นเพราะว่าเราไม่เข้าใจไงครับ พอใช้มาใช้ไปอ้าวมัน delete ลบไปหมดแล้วอ้าวระบบมันล้มอ้าวก็คือเราไม่ทราบเรายังไม่เคยได้เราไม่เคยเรียนรู้มา เราก็ไม่มีความเข้าใจเครื่องมือเครื่องไม้นั้นก็กลายเป็นอริ ผมก็เปรียบเสมือนกับความรู้คุณสมบัติพิเศษของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยหากเรามีปัญญาเราทำได้แล้ว เราจะเข้าใจถึงเครื่องมือต่างๆว่าเราควรจะใช้อะไรแบบไหนอย่างไรเวลาไหนไม่มองเป็นอริมองเป็นปฏิปักษ์เหมือนกับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ นะฮะเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์พอเราไม่ได้บ่อยๆเข้า ทุ่มกระจายครับอันนี้มันคือความเป็นจริง นะฮะความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆผมก็นำมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพกัน ส่วนไอ้เรื่องธรรมะชั้นสูงๆของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ เรามีความจำเป็นที่จะต้องทำจิตของเราให้มีความสงบ มีความละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆทำไมถึงต้องทำจิตให้มีความสงบมีความละเอียดขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมีความละเอียด มากเกินกว่าที่เราจะเข้าใจสิ่งที่เราเข้าใจกันอยู่นั้นเราอาจจะใช้สัญญาความทรงจำมาท่องแต่จิตเรายังเข้าไม่ถึง จิตเราอาจจะเข้าถึงก็ได้แต่ในส่วนที่มันเปลือกนอกอยู่แต่ก็ไม่แปลกครับถ้าเข้าใจเปลือกนอกแล้วเดี๋ยวเนื้อในมันจะเข้าไปข้างในเรื่อยๆเองมันจะทยอยเข้าใจเรื่อยๆแต่เราต้องฝึกปฏิบัติจิตของเราให้มีความละเอียด เพื่อรองรับความรู้อันละเอียด ของพระพุทธเจ้า นะครับความรู้ของพระพุทธเจ้านั้นชั้นสูง มีความประณีตสูงมาก จิตของเราจึงต้อง รองรับความรู้ของพระพุทธเจ้าชั้นสูงได้เช่นกันหากจิตของเรายังมีความหยาบอยู่ หาความละเอียดไม่ได้ยังมีความฟุ้งซ่านอยู่กิเลสก็ยังห่อหุ้มหนาแน่นจะไม่มีวันไปเข้าใจความรู้ ธรรมะชั้นสูงของพระพุทธเจ้าอันประณีตได้เลย นี่คือความเป็นจริงผมได้แกะนะครับแกะประสบการณ์แกะจากคุณครูบาอาจารย์เนี่ยแล้วมาพูดให้ ท่านผู้ชมเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับการปฏิบัติสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนามีความจำเป็นและสำคัญตลอดชั่วชีวิต ส่วนการฝึกคุณสมบัติพิเศษนั้นเมื่อฝึกได้แล้วเพื่อให้จิตของเรา มันมีความ รู้พิเศษเพื่อที่จะใช้เครื่องมือก็คือญาณทั้ง8ไม่ว่าจะเป็นทิพจักขุญาณเจโตปริยญาณหรืออะไรต่างๆเนี่ยนำมาใช้ นะฮะเป็นกีฬาสมาธิและเป็นเครื่องมือปัจจัยส่งเสริมให้กำลังใจเราหลุดพ้นออกจากกิเลสได้ง่ายขึ้นนี่คือผู้มีปัญญาจะนำเครื่องมือมาใช้ได้ถูกหลักถูกวิธีไม่ได้นำเครื่องมือไปสนองกิเลส นะฮะ พวกที่นำเครื่องมือไปสนองกิเลสก็มีก็ อย่างเช่นพระเทวทัตเนี่ยครับอันนี้เขาเรียกว่าขาดปัญญาก็คงจะมาจากบุพกรรมเก่านะฮะที่ต้องชดใช้กันต้องเจอกันแบบนั้นแต่หลักความเป็นจริงแล้วเราต้องมีปัญญาตั้งแต่เบื้องต้นแล้วถ้าผู้ที่ขาดปัญญาก็จะมองไม่เห็นความดีในความรู้ของพระพุทธเจ้าจะมองเป็นอริมองเป็นปฏิปักษ์มองไม่เห็นประโยชน์และไม่สามารถนำมาเป็นเครื่องมือในการห้ำหั่นกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเข้าสู่ปณิพานได้ นะครับปัญญาเป็นตัวแรกปฏิบัติจิตให้มีความสงบ ในเบื้องต้น วิปัสสนาภาวนาพิจารณากิเลสตั้งแต่ขั้นหยาบๆที่เราเห็นง่ายๆก่อนเพราะจิตเรายังไม่ละเอียดมาก พร้อมกันกับเราปฏิบัติจิตให้มีความละเอียดสูงขึ้นและเราก็จะเข้าใจธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่มีความละเอียดสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ความรู้ของพระพุทธเจ้าตั้งแต่ขั้นเบื้องต้นพื้นฐานเนี่ย จะส่งผลต่อยอด ขึ้นไปยังความรู้ชั้นสูงที่มีความละเอียดอ่อนสูงนะครับ คือความรู้นี่จะเชื่อมโยงกันเชื่อมต่อกันไม่ใช่ว่าไปท่องตำราชั้นสูงมาได้แล้วจะบรรลุธรรมะชั้นสูงโดยที่ไม่เคยปฏิบัติจิตให้เข้าถึงธรรมะได้ตามความเป็นจริงเลยตั้งแต่เบื้องต้นอันนี้เราก็มองเห็นกันง่ายๆนะครับมองเห็นกันง่ายๆขอให้เราเพียงปฏิบัติจิตให้มีความสงบ ไม่ฟุ้งซ่านก่อนแล้วเราจะเข้าใจหลายๆอย่าง นะครับส่วนคุณสมบัติพิเศษเราก็ฝึกให้มันตรงไปตาม ตำราที่ท่านสอนไว้ ทีนี้เราจะเข้าใจตำราแค่ไหนนั่นน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับ ปัญญาบารมี ที่สำคัญเลยก็คือภูมิความรู้ทางด้านภาษานะครับต้องเข้าใจภาษาด้วยนะครับ เอาแค่ภาษาไทยเนี่ย เราต้องสามารถตีความได้ให้มันถูกต้องประโยคง่ายๆเนี่ยอย่าไปมองตีความให้มันยาก ประโยคง่ายๆก็เข้าใจให้มันตรงไปตามความเป็นจริงนะครับไม่ต้องไปทำอะไรให้มันสลับซับซ้อนถอด root นะฮะถอด square root อะไรต่างๆคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็คืออย่างน้อยที่สุดเราต้องมีทักษะในการ เข้าใจในภาษาที่สื่อสารด้วยนะครับผู้สื่อสารแบบไหนท่านสื่อสารมานี่ท่านต้องการอะไรเรา ต้องมองให้เห็นโจทย์นะตีโจทย์จุดมุ่งหมายของท่านให้แตก อย่างเช่นความรู้ของพระพุทธเจ้าเราก็ต้องตีโจทย์ของพระองค์ให้แตกพระองค์ต้องการอะไร นะครับในแต่ละอย่าง นะในพุทธศาสนาพระองค์ทรงต้องการพระพุทธศาสนาทั้งหมดนะครับ ที่ให้เราปฏิบัติกันเนี่ยพระองค์ทรงต้องการให้เราหลุดพ้นจากกิเลส เข้าสู่พระนิพพาน แต่ในความรู้แขนงวิชาต่างๆอย่างเช่นเรื่องของสมาธิพระองค์ทรงต้องการให้เราปฏิบัติสมาธิไปเพื่ออะไร นะครับในเรื่องของวิชาความรู้สมาธิก็คือให้เราไปถึง ฌานสูงสุดก็คือฌานที่4นะครับในแต่ละสายวิชาจุดประสงค์จุดมุ่งหมายก็แตกต่างกันแต่สมาธิจะต้องไปถึงฌานที่4นั่นคือจุดสูงสุดที่พระพุทธเจ้าต้องการในสายความรู้แต่ถ้าในพระพุทธศาสนาทั้งหมดก็คือให้เราตัดกิเลส พระพุทธองค์ทรงสอนวิธีการตัดกิเลสให้เราไว้มากมาย เพื่อให้ไปต้องกับจริตของบุคคลแต่ละบุคคลแต่ละประเภท นะครับแต่ถ้าเกิดว่า แบบไหนมาก็ไม่เข้าใจแบบไหนมาก็เบี่ยงเบนไม่มีความเข้าใจอันนี้ก็เห็นทีจะฝึกยากนะครับจะฝึกกันยากสักหน่อยก็ขึ้นอยู่กับอำนาจแห่งบุพกรรมบารมีวาสนานั้น เป็นมาอย่างไรแต่ละคนก็จะไม่เสมอกันผมก็มาพูดรวมๆในวันนี้แนะนำ ท่านผู้ชมเพื่อนๆในช่องนี้ถึงการที่จะ ฝึกใจให้มีความละเอียดไม่ฟุ้งซ่านเพื่อไปรองรับความรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าขั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆหากจิตเราฟุ้งซ่านเราจะไม่มีวันไปเข้าใจธรรมะอันละเอียดประณีตของพระพุทธเจ้าได้เลยเพราะฉะนั้นเราพยายามคุมกำลังใจของเราอย่าให้ฟุ้งซ่าน พยายามทำความเข้าใจภาษา นะครับ เข้าใจภาษาแบบง่ายๆเนี่ยต้องมีทักษะในการเข้าใจภาษาด้วยถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะเข้าใจผิดและตีความผิดๆปฏิบัติไปแบบผิดๆแล้วก็ มา สื่อสารกันผิดๆปฏิบัติกันไปไม่ตรง ตามจุดประสงค์เจตนาที่พระพุทธเจ้าต้องการนะครับคลิปนี้ก็พูดรวมๆเกี่ยวกับ การฝึกใจนะฮะการทำใจเพื่อรองรับความรู้ขั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆความรู้ของพระพุทธเจ้าจะมีการเชื่อมโยงเชื่อมต่อต่อยอดกันขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีการว่ากระโดด นะครับถ้าฐานเราไม่เคยปฏิบัติไปได้ ธรรมะชั้นสูงเลยนั่นก็เป็นไปไม่ได้นะครับเราต้องมีความเข้าใจพื้นฐานนะครับแต่ไอ้เรื่องศัพท์แสงต่างๆความรู้วิชาการศัพท์แสงเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ช่วยให้เราได้หลุดพ้นหรอก นะครับเราเอาความเป็นจริงดีกว่าพระพุทธเจ้าต้องการให้เรา ออกจากกิเลสอย่ามัวแต่ไปเถียงกันในเรื่องของศัพท์ของแสงเรื่องของการ อะไรต่ออะไรมากมายผมเห็นมามากเลยในนี้ผมก็ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับหยิบตรงนั้นแหละมาพูดตรงนี้เพื่อให้พวกเราเข้าใจไม่ได้ไปตำหนิต่อว่าใครผมไม่มีอารมณ์กำลังใจที่จะไปทำแบบนั้นนะครับก็เจอจุดอ่อนอะไรก็นำมาพูดคุยเพื่อปรับนะฮะ ปรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นความเป็นจริงในจิตของคนเนี่ย ให้ตรงไปตามความจริงเพราะว่าเผื่อท่านจะไปเจอปัญหาตรงส่วนไหนเวลาไหนจะได้นำมาคิดพิจารณาว่าเคยฟังจากคลิปนี้ นะฮะนำไปแก้ไขปรับปรุงในการฝึกใจครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสำหรับท่านที่เป็นนักปฏิบัติจริงๆนะครับไม่ได้มาแสดงอารมณ์โอ้อวดอะไรกันนะครับช่องนี้เราอยู่กันแบบสุภาพชน อยากรู้จริงๆก็สอบถามกันนะครับแต่ถ้าวิชาการผมไม่มีความรู้หรอกความรู้ผมน้อยนิดนะครับ ก็มาฝึกใจเอาความเป็นจริงมาฝึกกันดีกว่าเราอย่าเอาอย่างอื่นมาโอ้อวดไม่มีประโยชน์นะครับมันเป็นเปลือก นะเราแกะเปลือกผลไม้ออกแล้วกินเนื้อกันดีกว่ากินได้จริงๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ